แบบนี้ผิดไหม นักเรียนโพสต์ถามกดน้ำในเซเว่นแบบไม่ใส่น้ำแข็ง เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มีนักเรียนคนหนึ่งที่สงสัยกันเป็นจำนวนมาก หลังจากที่ตนเองไปกดน้ำชาเย็นในเซเว่น แต่ว่ากดแต่น้ำและได้ซื้อน้ำแข็งแยก โดยมีการโพสต์ว่า คือเราเห็นคลิปหนึ่งใน ติ๊กต็อก เขาทำกัน พอเราลองไปทำบ้าง คือพนักงานพูดต่อหน้าเราเลยค่ะ และสะกิดกันต่อหน้าเรา ในคลิปคือถ่ายไว้ก่อนจ่ายเงินนะคะ ซึ่งก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก บางคนก็บอกว่าเป็นสิทธิ์ของลูกค้าที่จะกด เพราะว่าบางคนไม่ได้ชอบกินน้ำแข็ง ในขณะที่บางคนบอกว่าพนักงานนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะเตือนหรือต่อว่าลูกค้า จริงๆ พนักงานไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับลูกค้านะคะ อีกอย่างบางทีเราทานเราก็ไม่ได้ใส่น้ำแข็งนะ เราก็เติมเต็มแก้วด้วย เราเชื่อว่าลูกค้าแบบนี้มีไม่เยอะหรอก ไม่น่าขาดทุน เคยทำอยู่เซเว่นค่ะ จะต้องล้างทุกวัน น้ำที่เหลือคือต้องทิ้ง หรือพนักงานหาขวดมาใส่กันเอง บ้างก็คอมเมนต์ว่าใช่ค่ะ เททิ้งทุกวันเลย ที่พนักงานกดกินได้ เพราะเป็นสวัสดิการนะคะ ส่วนลูกค้าก็ไม่ผิดค่ะ มันเป็นสิทธิ์ของลูกค้า เราก็ทำงานที่เซเว่น ไม่เคยคิดจะว่าลูกค้าเลยจ้า มีแต่สนุกเฮฮายิ้มแย้มจ้า และบ้างก็คอมเมนต์ว่าเจ้าสัวบอกไม่เคยห้าม หรือกำหนดว่าต้องใส่น้ำแข็งเท่าไหร่ หรือน้ำเท่าไหร่ ในเมื่อให้ลูกค้ากดเอง ราคาตามแก้วไม่ได้ตามปริมาณน้ำ แล้วคุณล่ะคะ คิดว่าแบบนี้ผิดไหม